ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ทานใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ธรรมะศาสนา ถึงจะไม่มีศาสนาธรรมะมันก็มีอยู่เนาะ เมื่อมีกิเลสอยู่ที่ไหน ธรรมะก็อยู่ที่นั่นมีทุกข์อยู่ตรงไหนธรรมก็อยู่ที่นั่น เนาะ เพราะทุกข์นั่นแหละคือธรรมนะ ธรรมะน่ะมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นธรรมะเลยไม่เคยล้าสมัย นะ เพราะฉะนั้นการค้นหาธรรมะต้องค้นหาที่ตัวเราเองเนาะ เพราะในตัวคนทุกคนมีธรรมะอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะเรามีจิตใจอยู่ในกายอยู่แล้ว มีทั้งรูปและกายเนาะ มีบริบูรณ์อยู่ตรงนี้ธรรมะก็อยู่ในนี้เนาะ ไม่ต้องไปวิ่งหาที่อื่นเพราะฉะนั้นการค้นคว้า ศึกษานะพอสังเกตเนาะ อยู่ในตัวของเราในจิตใจของเรา เนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเจริญหมั่นเพียรสังเกต นะแก้ไขปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนั่นแหละเรียกว่าภาวนาเนาะ <coughs> ธรรมะต่างๆที่พูดว่าธรรมะนี่แหละก็คือตัวเรานี่เองเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะไม่ได้อยู่ในตำราไม่ได้อยู่ในคัมภีร์เนาะ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่กุฏิไม่ได้อยู่ที่ภูเขา อยู่ที่จิตใจเราเองนะอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ว่านรกสวรรค์ นะ หรือแม้แต่กระทั่งนิพพานก็อยู่ในใจเรานี่แหละอยู่ที่ใจเรานี่แหละ นะ เพราะฉะนั้น จะไปค้นหา ที่อื่นไม่มีไม่พบเนาะ เมื่อเราพบจิตใจตัวเองเห็นจิตใจตัวเองนั่นเรียกว่าเห็นธรรมะ เนาะ เห็นกิเลสตัณหา เห็นความไม่ดีไม่งามนั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรม การปฏิบัติธรรมไม่ใช่มุ่งไปที่ความสงบ ไปนั่งหลับตาสงบริบอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ สงบที่แท้จริงสงบแบบถาวรคือสงบจากกิเลสอาสวะ หรืออารมณ์ต่างๆหรือเวทนาต่างๆเนาะนี่เรียกว่าความสงบ ระงับเนาะ จากโลภจากโกรธจากหลงนี่แหละนี่เรียกสงบจากพวกนี้ นะ เพราะฉะนั้น ต้องอาศัยสติปัญญา ถึงจะได้รู้แจ้ง ซึ่งเป็นความมารยาของกิเลสของจิตเนาะ หลวงตาพูดตลอด เข้าถึงจิตเข้าถึงใจนั่นแหละคือเข้าถึงศาสนา ศาสนาจะไม่มีคุณค่า ธรรมะจะไม่มีคุณค่าต่อใจดวงนั้น ถ้าปราศจาก ความเกรงกลัวต่อบาปความละอายแก่ใจ นะ จำไว้ ธรรมะถึงไม่มีคุณค่ากับคนที่ใจบอด อุปมาเช่น กระจก ไม่มีคุณค่ากับคนตาบอดฉันใดธรรมะก็เช่นเดียวกัน เนาะจะไม่มีคุณค่าใดๆกับคนที่ใจบอด นะ เพราะฉะนั้น เราจงเฝ้ามองอยู่ที่จิตใจเรารักษาจิตใจเรา พัฒนาจิตใจเราอบรมจิตใจเรานั่นแหละ คือการเป็นอยู่โดยชอบ เมื่อมีบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบแบบนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็รับรองว่าโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์เห็นไหม เพราะฉะนั้น นะ ทำใดๆก็ค้นหาตรงนี้นะ นรกก็ค้นหาตรงนี้สวรรค์ตรงนี้นิพพานอยู่ตรงนี้อยู่ที่จิตใจเหล่านี้ ศีลธรรมต่างๆก็อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ภายในจิตใจเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น ผู้คนใดบุคคลใด ซึ่งเฝ้ามองจ้องอยู่เรียกว่าสิกติสังเกต นะ ตัวเองจิตใจตัวเองนะ นั่นแหละคือผู้เจริญในธรรมผู้เจริญในศาสนานะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ บำเพ็ญเจริญสติเจริญปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปปีนี้ เป็นปีที่5ที่ก่อตั้งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมาเนาะ หวังว่า อาจจะเป็นปีที่ ความสมบูรณ์เริ่มต้นขึ้นเนาะความเพียบพร้อม หลวงตาว่าอีกปีอีก5 ปีฮะ อีก5 ปีจากนี้ไปเนาะ พวกเราก็จะได้ เห็นผลงานของพวกเราคือเห็นผล ในจิตในใจเราที่พวกเรา นำเอาธรรมะมาฝึกมาหัด นะ ให้เข้าสู่จิตใจ ให้เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะอยู่ที่บ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละเนาะให้ค้นหาเราไม่มีพิธีรีตองมากมายก่ายกองเหมือนที่อื่นเนาะ เราก็จะนำเอาแต่ธรรมะมาลงมือปฏิบัติเนาะ เพื่อให้ไปยังสู่ผล นะ คือสิ่งที่เราได้รับ ความลดลงซึ่งกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์เมื่อกิเลสตัณหาลดลงมากเท่าไหร่ทุกข์ก็ลดลงมากเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้น การดับเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละคือเป้าหมาย อันสูงสุดในทางศาสนาเราเนาะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการกับพวกเราทุกๆคนเนาะให้หมั่นเพียรตั้งอกตั้งใจ เฝ้ารักษาจิตใจตัวเองให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะ ให้ได้รับผลให้ได้ เข้าสู่ผลแห่งความเป็นอริยชน ในภายในปัจจุบันชาตินี้เนาะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเนาะตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรระโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวานานาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ